สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้วันที่สิบแปดเดือนสามเดือนมีนาคมจากสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนามื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนจะวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่สิบห้าจ้าให้ตัวใดไปแบบใดไปจะได้เข้าใจกันจ้าสำหรับลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ผ่านมาสุดเด่นให้เด่นไปที่สามแปดวิ่งรูดสำหรับผลจ้าหกตัวคือหกเจ็ดห้าสี่แปดแปดล่างหกตัวคือหกเจ็ดอันนี้ของเฮาพลาดไปจ้าสำหรับสองตัวล่างสุดทั่วไปคือล่างสุดสี่ตัวนั่นเองเนาะออกห้าสี่จ้าห้าสี่แนวทางของเฮามาตัวกับสี่ห้าอ่าก็ถือว่าเข้าเนาะอยู่ในชุดกันจ้าล่างสำหรับบนจ้าสี่แปดแปดอ่าแปดแปดสุดเด่นของเฮาเขาเด่นแปดวิ่งรูดแปดจ้าจับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหมาให้เลขเบิ้ลเลยเนาะจ้าเลขเบิ้ลแอร์จอยกับบริจับให้บริการให้อีกเนาะจ้าให้แปดเก้าอันนี้ก็มาแปดแปดเนาะจ้าโอ้โหน่าเสียดายมาซะเบิ้ลเลยเนาะสำหรับสุดสามตัวของเฮาพลาดไปจ้าโอเคยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางลาวพัฒนาของวันที่สิบห้าจ้าแนวทางของเฮามาชุดกันสี่ห้าห้าสี่ล่างจ้าสำหรับสุดเด่นเขาเด่นแปดวิ่งรูดแปดไซวิ่งไซรูดของเฮายินดีอีกรอบหนึ่งเนาะอ่ะฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับลาวพัฒนาเมื่อนี้แนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอนะจ๊ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ถามกลุ่มกันเข้ามาเนาะจ้ะอันนี้คือแอดจอยบ่ได้มีกลุ่มเด้อจ้ะเด้อแอดจอยมีให้แค่ทางนี้ทางเดียวจ้ะก็ฝากด้วยละค่ะเราจะติดตามแอดจอยได้แค่ช่องทางนี้ทางเดียวจ้ะคือ YouTube จอยพารวย Channel จ้ะแอดจอยบ่มีกลุ่มใดๆทั้งสิ้นจ้าฝากไว้ด้วยละค่ะเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ถามกันเข้ามาเนาะจ้ะลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยให้ไปที่เด่นสามกับห้าวิ่งลูดจ้ะจับคู่สามมีสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สำหรับเด่นหาวิรุ่นหาจับคู่หาหกงวดก่อนมาหาสี่เนาะเลขพี่น้อง หาเจ็ด หาแปด หาเก้า ตามด้วยห้าศูนย์ นี่คือชุดเด่นจ้าสำหรับกันแอดจอยให้ไปที่สี่หก เมื่อนี้ขามเลขพี่น้องสี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด อ่านี่คือชุดกันจ้าสำหรับสามตัวบน ห้าสี่สาม แปดสามหก แปดสามหก ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่ เจ็ด หกห้าแปด หก ห้า แปดอ่ะนี่คือสูตรสามตัวจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวแอดจอยขอเน้นไปที่หกห้าแปด กับ ห้าสี่สาม กันขอเน้นไปที่สี่เจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สามแปด สามแปดกับ อ่ะสามแปดสามเจ็ดละกันจ้า ลาวพัฒนาของเฮามือนี่คือตามนี่เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองแคปหน้าจอ จอไว้เนาะจ้าลองนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้จ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละค่ะเนาะจ้าแต่ขอย้ำด้วยจ้าเด้อไว้จอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยเนาะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้กับแอดจอยขอตัวลาไปก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า